วันนี้ผมจะสอนวิธีการ Ghost Windows กลับมาใช้งานปกติครับ ลำดับแรกเราเข้า BIOS นะครับ แล้วก็ตั้งค่าให้บูตจาก ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ออกจากโปรแกรมนะครับ โดยการเซฟ หลังจากนั้นให้ตั้งค่า boot ด้วยแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็กด Enter เลยนะครับ เข้า WinPE ของเรานะครับ หรือ WinPE นะครับ เครื่องก็จะทำการรันไฟล์จาก ยู เอส บี ของเรานะครับ เครื่องก็จะรันข้อมูลจาก ยู เอส บี ของเราเลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่เมนูนี้นะครับ เรากดตัวนี้นะครับ โปรแกรม WinPE นะครับ แล้วก็ไปที่ เอช ดี Disk นะครับ อ่าแล้วก็ไปที่ Mini Tool Partition นะครับ เพื่อไปลบข้อมูลที่เสียหายในไดรฟ์ C นะครับ ตรงที่นี้รอสักครู่นะครับ แล้วก็เราไปที่ไดรฟ์ C นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการ format disk นะครับ กด format นะครับ แล้วก็กด yes นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็ตามตามชื่อนี้เลยนะครับ หรือแม้แต่เราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โดยผมจะทำการเปลี่ยนชื่อเป็น โอ เอส นะครับ หรือระบบปฏิบัติการนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็ apply อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กด yes นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะทำการลบไดรฟ์ C ของเรานะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็ทำการออกจากโปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็กด yes อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดที่ start นะครับ ไปที่โปรแกรม WinPE นะครับ ไปที่ Backup and Restore นะครับ แล้วก็กด Ghost ตัวนี้ครับ หรือ Ghost นั่นเองนะครับ เข้าหน้าต่างนี้นะครับ ก็ให้ทำการกดโอเคเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ local นะครับ ไปที่ partition นะครับ แล้วก็ไปที่ from image นะครับ เราจะเอาไฟล์ที่อยู่ในคอมของเรานะครับ คือเรากดก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ไปเลือกได้ที่เราเก็บนะครับ คือไดรฟ์ D นะครับ แล้วก็ไปเอาที่ Windows สิบ นะครับ กดเลือกไฟล์ Ghost เลยนะครับ เอาผมมีเรียบร้อยแล้วนะก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้ก็กดโอเคเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เลือกฮาร์ดดิสก์นะครับ กดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเลือกไดรฟ์ C นะครับเพื่อที่จะติดตั้ง Windows โดยการ Ghost นะครับ ตัวนี้คือเราตั้งชื่อแล้วเมื่อกี้นะครับ โอ เอส แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กด yes นะครับ แล้วก็รอนะครับ ตัวนี้ อาจ จะช้าหน่อยนะครับ หรือ ถ้าเครื่องของเราสเปคสูงเนี่ย การโหลดข้อมูลตัวนี้มันจะ เร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ เมื่อ ครบ จำนวนหรือ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำการกด ออกจากโปรแกรมนี้ หรือเรากด Restart เครื่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ผมก็จะทำการกด Restart คอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องก็จะทำการ บูตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ หลังจากนี้ก็จะทำการ บูต Windows ที่เรากดกลับมานะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ น่าจะได้แล้วนะครับ รออีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้รอ จนกว่าโปรแกรมจะบูต อ่าโอเคนะครับ แสดงว่าตอนนี้สมบูรณ์แล้วนะครับ คือ ผม Ghost ไฟล์ Ghost ที่เรา เก็บก่อนหน้านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ